สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูในหน่วยที่เจ็ดหนูน้อยมารยาทงาม เรื่องที่สองนะคะ การนั่ง ซึ่งในเมื่อวานนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพูดให้ดีแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เด็กน้อยมารยาทงามนะคะ เด็กๆจะต้องพูดจาให้ไพเราะน่าฟังนะคะและในวันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่เด็กน้อยมารยาทงามจะต้องเรียนรู้ นั่นก็คือเรื่องการนั่งที่ถูกต้องเรียบร้อยและสวยงามนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
การนั่งเก้าอี้ให้นั่งตัวตรง หลังพิงพนักเก้าอี้ เอาเท้าวางชิดกัน เข่าแนบชิดกัน มือทั้งสองวางบนหน้าขา ไม่ควรนั่งเอาปลายเท้าหรือขาไขว้กัน ควรนั่งให้เต็มเก้าอี้ อย่านั่งโยกเก้าอี้ยกหน้าหรือเอนหลังค่ะ การนั่งเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ ควรนั่งอยู่ในอาการสำรวมกิริยา สายตามองตามสมควร ไม่ก้มหน้า มือทั้งสองข้างวางบนหน้าขา นั่งเก้าอี้ตัวตรง หลังไม่พิงพนักเก้าอี้ค่ะ การนั่งพับเพียบนะคะ ให้นั่งตัวตรง มือประสานกันวางไว้ที่หน้าตัก พับขาให้ขาขวาทับขาซ้าย หรือขาซ้ายทับขาขวานะคะ การนั่งพับเพียบต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ ให้นั่งพับเพียบตัวตรง เก็บปลายเท้า มือทั้งสองข้างประสานกันวางไว้บนหน้าขาที่อยู่ด้านล่างจุดใดจุดหนึ่งที่เหมาะสม สายตาทอดลงเล็กน้อย ไม่จ้องตาผู้ใหญ่จนเสียกิริยา การนั่งลักษณะนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ การนั่งที่คุณครูได้นำคลิปวิดีโอมาให้ก็มีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่ง การนั่งบนเก้าอี้ แบบที่สอง การนั่งบนเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ แบบที่สาม การนั่งพับเพียบ และแบบที่สี่ การนั่งพับเพียบต่อหน้าผู้ใหญ่ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะเพียงแค่นี้เด็กๆก็จะกลายเป็นเด็กน้อยมารยาทงามได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาทำการบ้านและใบงานในเรื่องที่สองการนั่งมีทั้งหมดสามแผ่นด้วยกันค่ะ ที่หนึ่ง การบ้านในเล่มร่องรอยหน่วยที่เจ็ดเรื่องที่สองการนั่งนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่พยัญชนะคอคนกับสระให้สัมพันธ์กันนะคะ และเขียน ตามรอยปะพยัญชนะคอคนกันด้วยนะคะเด็กๆ อย่างเช่น คอ คนบวกสระอะ อยู่ตรงไหนคะ ใช่แล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นี่เอง เด็กๆก็โยงเส้นลงมาจับคู่ แล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะกันด้วยนะคะ และฝึกสะกดคำกันด้วยค่ะ เช่น คออะคะ นะคะ
การบ้านเล่มล่องลอยนะคะ หน่วยที่เจ็ดเด็กน้อยมารยาทงาม เรื่องที่สองนะคะ การนั่ง ในการบ้านหน้าที่ห้าสิบสองของเรานะคะ ให้เด็กๆกากบาททับภาพเงาสะท้อนในกระจกของเด็กนะคะ ที่แสดงการนั่งอย่างมีมารยาทนะคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆเข้าใจถึงเงาสะท้อนไหมคะ เงาสะท้อนในกระจกคุณครูจะมีการสาธิตว่าเมื่อเราส่องกระจกแล้วจะมีเงาสะท้อนมาแบบไหนนะคะ เช่น ครูตู่นะคะมาส่องกระจกนะคะ ครูตู่ยกมือข้างขวาขึ้นนะคะ เงาสะท้อนในกระจกของครูตู่ซึ่งเป็นครูก้อยนะคะ ก็จะยกข้างขวาเช่นเดียวกันนะคะ หรือ ครูตู่ส่องกระจกแล้วครูตู่ใช้มือข้างซ้ายจับที่ศีรษะ เงาสะท้อนก็จะเป็นครูก้อยก็จะจับที่ข้างซ้ายเช่นเดียวกัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากเด็กๆไปทำการบ้านในหน้าที่ห้าสิบสองในเล่มล่องลอยได้เลยนะคะ
แผ่นที่สาม ใบงานหน่วยที่เจ็ดเรื่องที่สองการนั่ง หน้าที่สิบเก้านะคะ ให้เด็กๆตัดภาพมาประดิษฐ์เป็นเก้าอี้กระดาษ และระบายสีเด็กสองคนให้สวยงาม ไม่ออกนอกเส้นนะคะ ค่ะ การบ้านและใบงานก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถลงมือทำกันได้เลยค่ะ